สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยกรณีเกิดเหตุอุทกภัยรุนแรงในหลายพื้นที่ของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรดาท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานกรุงอิสลามบัดแม้ว่าปัจจุบันจะมีภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงเกิดขึ้นทั่วไปในโลกอันเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ กระนั้นก็ยังไม่มีที่ใดที่ประสบภัยพิบัติที่มีอำนาจทำลายล้างเยี่ยงที่ประชาชนชาวปากีสถานต้องเผชิญจากอุทกภัยมรสุมครั้งใหญ่นี้ ข้าพเจ้าและพระราชินีเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่อุทกภัยที่เกิดขึ้นในปากีสถานครั้งนี้ได้สร้างความสูญเสียอันใหญ่หลวงมีผู้เสียชีวิตนับพันคนและประชากรนับล้านล้านคนได้รับผลกระทบความเสียหายอย่างรุนแรงรวมทั้งจากการที่พื้นที่หนึ่งในสามของประเทศอยู่ในภาวะจมอยู่ใต้น้ำ โศกนาฏกรรมเยี่ยงนี้ยิ่งทำให้ข้าพเจ้ารำลึกถึงความทุกข์ยากแสนสาหัสที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของปากีสถานเมื่อครั้งก่อนที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของข้าพเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้าเป็นผู้แทนพระองค์เชิญสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปมอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านและประชาชนชาวปากีสถานผู้ประสบความทุกข์ยิ่งจากภัยพิบัติครั้งนี้ทั้งขอให้ท่านทั้งหลายได้เริ่มการฟื้นฟูได้โดยเร็วอันเปี่ยมด้วยพลังและความเชื่อมั่น พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งตรงกับวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระท่านนายเหวียนสุวรรณฟุกประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอย ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวียดนาม เป็นที่น่ายินดีที่ความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างไทยและเวียดนามเจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่องเช่นเช่นเดียวกับความร่วมมือของเราทั้งสองฝ่ายที่ยังคงกระชับแน่นแฟ้นและเพิ่มพูนขึ้นแม้ในขณะที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลก ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยและเวียดนามจะยังคงสืบสานความสัมพันธ์ดังกล่าวเพื่อสร้างเสริมการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งหลากหลายด้านให้พัฒนาเพิ่มพูนและร่วมกันรับมือกับความท้าทายต่างๆในอนาคตเพื่อบรรลุเป้าหมายที่มีร่วมกันอันก่อให้เกิดประโยชน์สุขยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบต่อไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระมหาพีรพลฐานะจาโรเจ้าอาวาสวัดกำแพงเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร และประธานทุนนิธิหลวงพ่อปไหลฉันทสโรและพระภิกษุพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆกับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องผลิตออกซิเจนเพื่อสนับสนุนโครงการ ปั่นลมปราณของมูลนิธิชัยพัฒนา นายบัญชรจันดาผู้อำนวยการโรงเรียนอุตรดิตถ์อำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์นำคณะผู้บริหารและผู้แทนครูโรงเรียนพร้อมด้วยผู้ปกครองของนักเรียนที่ชนะเลิศการทดสอบความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้เพชรท่าเหนือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการทดสอบร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางสาววรรณสิริสร้างเอี่ยมรองผู้อำนวยการโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยผู้แทนประธานกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลโรงเรียนปิยชาติพัฒนาในพระราชูปถัมภ์และโรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยากรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้คณะครูที่จะเกษียณอายุราชการวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึกประดับอักษรพระนามาภิไธยสธด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะผู้บริหารกระทรวงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือวิถีเมืองยั่งยืนสามและวิถีเมืองยั่งยืนสี่กับหนังสือสรุปเล่มรวมสารนิพนธ์ของผู้สำเร็จการศึกษา อบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่แปด ปทส ด้วย ผู้แทนผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่แปด ปทส แปด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้แทนเทศบาลที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศและเทศบาลด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลและประกาศนียบัตร ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่แปด ปทส แปด เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ ผู้แทนเทศบาลที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศและเทศบาลด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารข้าราชการคณะกรรมการร้านกาชาดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและผู้เกี่ยวข้องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบันทึกแถบวิดีทัศน์เนื่องในวันมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเขตจตุจักร พระราชทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์ กิจณรงค์รองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและกิจกรรมเพื่อสังคมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสีมาวณิชภักดีเดชาอาจารย์ประจำภาควิชาตจวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการฝ่ายจัดรายการโทรทัศน์เนื่องในวันมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้ากราบทูลสัมภาษณ์และบันทึกแถบวิดีทัศน์สำหรับออกอากาศในรายการพิเศษเนื่องในวันมหิดลเพื่อหารายได้สมทบทุนช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพสำหรับประชาชนภายใต้แนวคิดวิถีชีวิตใหม่ของคนไทยหลังพ้นภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนบุคลากรทางการแพทย์และผู้ปฏิบัติงานทุกภาคส่วน วันมหิดลเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณโดยจัดกิจกรรมหารายได้สมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราชผ่านทางสื่อโทรทัศน์ จะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ในการนี้พระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นธุรกิจจำนวนหนึ่งคนแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมน้อมนำพระบรมราโชบายตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการบูรณาการการเรียนการสอนการวิจัยร่วมกับชุมชนและหน่วยงานราชการเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอาทิน้ำตาลโตนดเข้มข้นห้วยกรดตะไคร้เศรษฐกิจโพงามจังหวัดชัยนาทโครงการพัฒนาการเรียนรู้ภาษาไทยตั้งการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนระดับประถมศึกษาในอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท การพัฒนานักศึกษาให้มีทักษะ soft skill ด้วยโครงการวิศวกรสังคมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้อบรมนักศึกษาและบุคลากรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คน ในตอนบ่ายพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเสริมสร้างพลังปัญญาของแผ่นดินดำเนินโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยสู่ความเป็นเลิศเพื่อพัฒนาพื้นที่ภูมิภาคตะวันตกเชิงนวัตกรรมและเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์โดยพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษายกระดับอุตสาหกรรมเกษตรอัจฉริยะอาหารท้องถิ่นอุตสาหกรรมบริการและการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ จบข่าวในพระราชสำนักกันนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณวรรณวิสาผมจิตรนัยมีชัยสวัสดีครับ